หลายคนยังจำได้อยู่ไหม ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของ Kyoto Animation
อืม
ทำอะไรนะอนิเมะ2ซีซั่น movie อีกเพียบ movie ทั้ง recap movie spin-off ซุปเปอร์ยูริ
เออ โอ
แล้วก็แม้กระทั่ง
้
movie ที่เป็นภาคต่อของภาค2เลย
อืม
movie ที่เป็นภาคต่อของซีซั่น2
อืมอืมอืม
คือคุณจะดูอยากรู้ว่าซีซั่น2อ่ะ มันต่อยังไงเนี่ย ต้องดู movie
อืมอืม
คือมันจะกลายเป็นสูตร
อืม
บอลเคยเห็นไหมล่ะ canon ต่อ movie อ่ะคือซีซั่น1ใช่ป่ะแล้วมาซีซั่น2
อ่า
เนื้อเรื่องหลังซีซั่น2คือ movie
อ่าอ่าอ่า
แต่ movie มันจะขั้นเป็นเนื้อเรื่องขั้นตอนของซีซั่น3
อ๋อ ก็
ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่บอลไม่ชอบเนี่ย
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นสำหรับแบบยังไงนะ
หรือเปล่า
เออมันก็เคยมีอะไรทำแบบมีการทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วอย่างแบบดาบพิฆาตอสูรก็ทำถูกป่ะ ใช่ป่ะไอ้ภาครถไฟนั่นก็เป็นมูวี่ถูกไหม
ใช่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 แต่รถไฟมันฉายเป็นทีวีด้วยไง
ก็โอ้มันก็คือเหมือนตัดฉายแล้วก็เพิ่มซีนอ่ะมันก็เอาง่ายๆก็คือ
มันก็เหมือนเดิมอะคือตอนนี้คือ คือเคียวดีเขาประกาศชัวร์เนี่ยคือในเรื่อง ช่วงปี2อ่ะเขาไม่ทำทีวีคุณอยากดูคุณต้องไปดู
อืม
movie อย่างเดียว
อ่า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 นะ
แล้วแม่งไม่ recap ลงด้วยโหดมากอ่ะอันนี้ก็ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นแน่นอนตะกี้ก็
อืม
spoil ไปเต็มแล้วที่เราจะพูดถึงคือ Hibike Euphonium
อืม
Ensemble Contest
อันอ่า
เป็นภาคต่อหลังจากหนัง ปีเรียกว่าหนังปี2เนาะ finale จำชื่อภาคไม่ได้ที่ฉายตอนปี 2019
โอ
ปี้นี้ปี 2023 4 ปีเต็มๆ
ยี่สิบสาม อืมนะ
<laughs> แต่คุณทินเสียดายที่ไม่ยูรีนะอ่ะมาทบทวนกันสักหน่อย ซาว Euphonium Hibike Euphonium เนี่ยก็เรื่องราวศูนย์กลางก็คือนางเอกของเราที่อยู่ตรงกลางเนี่ยถืออยู่เนี่ยก็คือคุณคุมิโกะโอมาเอะ
อืม อ่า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 
เรื่องมาเริ่มตั้งแต่ตอนม.ปลายเพราะม.ต้นเนี่ย เป็น อยู่โรงเรียนที่เก่งมากแต่อะไรนะแต่ไม่ชนะเลิศพอไม่ชนะเลิศแล้วจิตตกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งกูพยายามไปยังไงกูไม่ชนะเลิศวะ
อืม
ก็เลยไปเข้าโรงเรียนม.ปลายที่ไม่เก่งเรื่อง
โอ้
วงดุริยางค์ เพื่อจะได้บอกกับกูไปอยู่แล้ววงดุริยางค์จะไปขึ้นม.ปลายจะใช้ชีวิตไหน แต่ชะตากรรมเป็นดังโซ่เหล็ก
อืม โซเล็กเออเออเออ
ขนาด <laughs> ขนาดไปอยู่เรียนไม่เก่งก็ยังมีนะมีนักเรียนที่จำได้แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาตั้งวงดุริยางค์เพื่อแข่งระดับประเทศกันอีกทีอยู่ดี
อืม ครับ
เรื่องราวสลับซับซ้อนดราม่า
อืม
ว่ากันไปโห ก็เหมือนอะไรนะเป็นแนวที่ว่าจากวงดุริยางค์ที่ไม่เก่งเขาพยายามทำให้เก่งเป็นระดับประเทศ
อืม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 
ผลเป็นยังไงขอไม่ spoil แล้วกันเดี๋ยวคนกลัวคนยังไม่ดูยังไม่สนุกเนื้อหาซีซั่น1ซีซั่น2คือปี1
อืม
ซีซั่น3ฉายปีหน้าคือเรื่องขึ้นปี3แล้ว
เอ๊ะโอ้ มันยังมีต่อถูกไหม
ใช่มีต่อก็คือ้นั่นไงคือ
โอ
ซีซั่น1ซีซั่น2เนี่ยคือในเรื่องของปีหนึ่ง
อืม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 
แล้วเกิดในเรื่องปี2มันทำเป็น movie
โอ้
ไอ้ finale นั่นแหละที่ฉายปี2019อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อครับอืม
และหายไปอีกทีนี่คือเรื่องราวภาคต่อจากไอ้ movie ตัว2019 Ensemble Contest
โหโหโห
เนื้อหาเป็นยังไงเนื้อหาก็คือภาคนี้เนี่ย ขึ้นนางเอกเราขึ้นปี3แล้ว เป็นประธานคนใหม่ของชมรมดุริยางค์ที่สังกัดอยู่
อืม โหโหโห
นักเรียนที่มาบริหารชมรมปีนี้ก็จะมีรองประธานตอนนี้เป็นเพียงแค่เพื่อนนะครับผมของคุมิโอะประธานของเรา
อ่า
อีกคนหนึ่งคือดัมเมเยอร์ที่ถ้าปกติเห็นเราเห็นเวลา
อ่าฮะฮะ
art จะมีผู้หญิง2คนยืนคู่กันใช่ปะ
อ่าอ่าอ่า
ก็คนนี้แหละโอซากะเรนะเพื่อนสาวคนรู้ใจ
อืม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 
รับตำแหน่งมาก็เจองานใหญ่เลยคือทีมจำไม่ผิดเนี่ยทีมวงดุริยางค์วงนี้มีอยู่50คน
ครับ
เวลาเข้าแข่งก็เข้าแข่งทีเดียวเลยทั้งโรงเรียนก็ประมาณ30-40 3ประมาณ30-20กว่าคน
ฮะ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 อ่าใช่ใช่ใช่
มันเป็นวงดุริยางค์ใช่ไหมนั่นแหละก็จะมีครึ่งหรือจะมีกึ่งหนึ่งที่ ฝีมือไม่ถึงไม่โดนคัดไปแข่ง ว่ากันไป
อืม อืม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 
แต่คราวเนี้ย เขามีการแข่งอีกแบบหนึ่งไว้แข่ง ensemble ไว้ ensemble วง ensemble ในสมาชิกวงเนี่ย สามารถดีได้ไม่เกิน8คน
อ๋อ
2-8 คน คราวนี้ก็เป็นเรื่องดิคือแม่ง <laughs> และให้เราส่งโรงเรียนละ1ทีม
อืมอืมอืม
เป็นเรื่องเลย
อืม
ก็เลย ก็เลยประธานก็เลยเสนอว่า เอาอย่างนี้ ฟรีสไตล์50คนจะจับยังไงจับไปเลยขอให้ตรง กับ กติกาที่ประกวดคือภายใน 2-8 คน แล้วก็จัดออดิชั่นแข่งกันไปเลยในงานโรงเรียน
อ๋อฮะฮะฮะ
วงที่ได้รับเลือกก็จะได้ไปแข่งต่อในระดับประเทศ
อืมอืมอืม
เนื้อหามีเท่านี้แหละในหนังภาคนี้
อืม
ฟังแล้วเหมือนจะเดี๋ยวขอพูดเตือนไว้ก่อนพูดแล้วเหมือนกับว่าโหถ้าเกิดเป็นแข่งดนตรีกันโอ้โหภาคนี้มันต้องมีเพลงเยอะแน่ๆเลย spoil ได้เลยครับเพราะกลัวคนเข้าใจผิดในหนังเรื่องนี้มีแค่2เพลงนั่นแหละ
อืม เอ้ยแต่
หมายถึงเพลงที่ปกติ Hibike Euphonium มันจะมีเพลงบรรเลงเยอะๆใช่ป่ะเป็นวงดุริยางค์
อ่าใช่ใช่ใช่
มีแค่2เพลงนั่นแหละภาคนี้
โอ้ ได้ยินว่าหนังก็ไม่ยาวด้วยป่ะความยาวของหนังอะ
ถูกต้องหนังยาว57นาทีเท่านั้น
ชั่วโมงเดียวเองเหรอ
ใช่ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ
โหเหมือนดูอนิเมะสองตอนว่ะ
เขา ถ้าเกิดไปดูในเว็บฝรั่งฝรั่งเรียกว่า OVA Theater
โอ
Movie
้
เรียกภาคนี้ว่าเป็น OVA Movie ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
OVA ฉายทีวี เอ้ยฉายโรงฉายโรง OVA ฉายโรงอืม
เป็น OVA ฉายโรงอะไรประมาณนั้นน่ะแต่อย่างหนึ่งถึง57นาทีเรื่องภาพสวยหมดจดไม่มีที่ติ
นะ ดี
สวยกว่า Movie ภาค3อีก
โอ้
โหดมาก
ก็
ทั้งรายละเอียดทั้งฉาก background การเคลื่อนไหวโอ้โห ดิสนีย์เป็นโอ้โทษทีคนขอโทษแฟนดิสนีย์นะดิสนีย์เดี๋ยวนี้แม่งขี้เล็บไปแล้วโอ้โหพูดเกิน
ดิสไม่ดิสนีย์เขา 3D ไงจะเทียบกันก็เทียบยากนะดิสนีย์เขาไม่ทำ 2D แล้วนี่ถูกป่ะ
อืมโหเป็นงาน
เออ นะ
2D ระดับต้นๆแล้วอ่ะ
ก็นะคือผมว่ามันก็ยุคนี้มันก็ต้องแข่งกันแหละอืมอ่าต่อต่อ
ก็ยังเป็นจุดขายของเกียวโตอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวกลัวแมปปะจะทาบรัศมีอะไร <chuckles> ก็ต้องไปกัดเขาเนาะด้านเนื้อเรื่องเอาจริงๆแล้วภายใน57นาทีเนี่ย
อืม
มีถ้าเกิดใช้ภาษาแบบช่องจันเลสเนี่ยเขาจะบอกว่าใน57นาทีเนี่ย foreshadow ภาคซีซั่น3ล้วน
อืม
ๆ
หนัง Foreshadow ชั่วโมงหนึ่ง
มีการเกริ่น ใช่เป็นหนังใช่ใช่เป็นการเกริ่นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในซีซั่น3เยอะมาก
ผมงั้นก็มีความเป็นแบบยังไงวะนอกจากหนังแม่งเป็นภาคต่อของบางสิ่งบางอย่างแล้วมันก็จะแบบมีความแบบ
ความสำ
ชงไปต่ออะไรที่นอกเหนือจากหนังหลังจากนั้นอีกถูกป่ะ
ใช่
เออ
แต่ด้วยแหละแต่ด้วยที่ว่าเหมือนกับมาทบทวนอะไรบางอย่างด้วยแหละเพราะว่าหนังมัน4ปีแล้วไงจากภาคที่แล้ว
โอ้
ก็มีการ
อืมอืม
warm กันมาก่อนอะไรเงี้ยทั้งความสัมพันธ์ของคุมิโกะกับเรนะที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาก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 เนี่ย
โอ้
ก็มี foreshadow กันแล้วคุมิโกะก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเรนะมันนิสัยแปลกๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
<chuckles> ยังเข้าใจได้ไม่หมดถึงจะสนิทกันขนาดไหนก็ตาม
อืม
ยังมีจุดที่ อาจจะมี crack กันได้
อ๋ออ๋อ
หรือเปล่ามี foreshadow ภาระประธานชมรมวงดุริยางค์ที่สร้างความกังวลใจให้คุมิโกะ
อืม
ถึงถ้าเกิดเราดูซีรีส์เราตามมาตลอดเนี่ยคุมิโกะเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งระดับหนึ่งเลยแต่ว่าความมั่นใจในตัวเองมันไม่ค่อยมีเพราะว่าอย่างที่บอกก็มีปม จากหมอต้นมาว่าเฮ้ยเหมือนกับว่าตัวกูเองไม่เก่งอะถ้าเกิดไม่มีเพื่อนกูก็แย่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนพึ่งคนอื่นตลอดเนี่ยมันมีปมอยู่ข้างในอยู่บอกโอ้โหแล้วคราวนี้มาเป็นประธาน
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็สร้างความเครียด ผลการประกวด
อืม
วงอองซองโบมีเสียงแตกคือภาคเนี้ยเขาใช้2ระบบคือให้รุ่นพี่คนใน วงโหวต กับคนนอกชมรมโหวต
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันดราม่าได้ยังไงไม่ต้องพูด <chuckles>
อ๋ออ๋อ
มาพูดขนาดนี้ก็พูดเฉลยไปเลยเสียงแตก
อืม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 
คนในชมรมเห็นว่าวงหนึ่งดีแต่คนนอกชมรมอ่ะเห็นว่าอีกวงหนึ่งดีเว้ย
อ๋อ ฮะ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 
ซึ่งมันเกิดขึ้นได้อันนี้ไม่มีในเรื่องนะอันนี้ผมวิเคราะห์เองอ่ะคนที่ก็เหมือนกับเราดูดนตรีอ่ะคนที่เล่นดนตรีเป็นกับคนที่ฟังโดยที่เล่นดนตรีไม่เป็นอ่ะ การตัดสินการจะโหวตอะไรมันน่าจะต่างกันหรือเปล่าบอลใช่ไหม
ก็ใช่ใช่ใช่อืม
อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นอะไรที่จะทำให้เกิดดราม่าได้ในซีซั่น3หรือเปล่า
โอ้
และอีกอันหนึ่งคือ <coughs> ภาคเนี้ยก็คือมาทวนเรื่องความเชี่ยวชาญของคุมิโกะเรารู้อยู่แล้วว่าโอ้ยนางเอกเราเนี่ย ซีซั่น1ซีซั่น2แล้วใน movie ที่เป็นภาคต่อก็ตามจริงๆแล้วเป็นคนที่แก้ปัญหาเรื่องดนตรีเรื่องภายในวงได้เก่งมาก
นะ
และภาคนี้เนี่ยก็คือในเรื่องประมาณว่ามีเด็กคนหนึ่งที่เล่นไม่เข้ากับคนในวง
อ๋อ
นั่นแหละโดยเรนะเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบอะไรนะเฮ้ยถ้ามึงไม่เก่งมึงก็ซ้อมเยอะๆสิอะไรอย่างเงี้ยเรนะเป็นคนอย่างเงี้ยบอลจำได้ <laughs> อะไรเงี้ยแต่คุมิโกะเขาจะมีวิธีการมองอีกวิธีหนึ่งไง
อ่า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 ใช่ใช่ใช่เออ อืมอืมอืม
แล้วเขาก็จะแก้ปัญหาอะไรพวกนี้ได้เก่ง
เออก็เอาจริงๆมันเป็นมันนอกจากมันมีความเป็นหนังวัยรุ่นแล้วมันก็ยังแบบพูดถึงเรื่องของ
ก็ตรงนี้ก็
อะไรอะความสามัคคีของวงดนตรีด้วยเนาะเพราะว่าไอ้วงแนววงดุริยางค์วงโยแบบเนี้ยมันจะต้องแบบ เฮ้ยถ้ามันไปกันไม่ได้อะมันจะโอ้โหมันจะ <laughs> มันจะร่วมกันยังไงหรือว่ามันก็ยากอยู่นะ
นั่นแหละก็ ถึงจะเป็นความยาวแค่57นาทีเนี่ย หนังเรื่องนี้ก็ถ่ายทอดเรื่องราวที่อยากสื่อได้หมดจดคือไม่จะ57นาทีอ่ะไม่มีจุดที่ว่าแบบ ก็มันสั้นอยู่แล้วไงเพราะนั้นจุดที่อยากจะสื่อมันอยู่ใน57นาทีแล้วคือมันไม่จำเป็นต้อง1ชั่วโมงครึ่งอ่ะเข้าใจป่ะปอน
อ่าอ่า
คือ ใช้เวลาเท่านี้มันก็สื่อได้เท่านี้อยู่แล้วไปยืดไปยาวมันก็ทำให้หนังเสียเปล่า
อืมนั่นสินะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ๆไม่ถึงชั่วโมงแค่นี้ดีแล้วกำลังดีกำลังอิ่มถ้ายังไม่อิ่มไปดูต่อในซีซั่นหน้า
โอ้โหฉายเมื่อไหร่นะ
เรื่องงานพาฉาย แล้วฉายสัปดาห์นี้มั้งฉายเสาร์
อ่าไม่ไม่หมายถึงซีซั่นหน้าก็คือมาเมื่อไหร่นะ
ฉายอ๋อซีซั่นหน้ามาปีหน้าเมษาจะไม่ผิด
โอ้ โอ้โหโอ้โห
ส่วนหนังฉาย30พฤศจิกาฉายแล้ววัน ฉายไปแล้ว30พฤศจิกาวันนี้วันที่1 แล้วฉายแต่เมื่อวาน
โอ้โอ้เพิ่งฉายพอดีนะ เออ
ก็นะ57นาทีไม่ยืนโรงหรอกถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปดูนะจบเรียบร้อยผมว่า
โอ้โหนะ ก็ป้ายยากันแบบเร่งด่วน
แต่ว่าจะ
แต่มันต้องทำการบ้านก่อนหน้านี้มาเยอะไหม
ก็คือถ้าเกิดหายครับ
ถูกป่ะ
ถ้าเคยดูก็จบถ้าเคยดูก็จบ้ไอ้หนังอย่างนี้มันไม่เคยถ้าไม่เคยไม่แตะมาก่อนเลยจะไปคงไม่ดูกันมั้ง
โอ นั่นสิเนาะเออไม่แต่แบบบางคนผมอย่างแบบเฮ้ยบางคนเห็นปกเอ้ยอย่างนี้เฮ้ยดูแบบการ์ตูนอนิเมะวงโยเนาะอะไรเงี้ยแบบเออก็ไม่น่าดูเนาะอะไรเงี้ยแบบ
ชิบหายเลยเรียบร้อยงงเต็กอะไรของมึงเนี่ย
แบบไม่คือ เรารู้สึกว่าเออมันก็หน้าปกมันก็ดูแบบเออคนที่สนใจอะไรแบบนี้คงอาจจะอยากไปดูมั้งอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันก็เฉพาะทางอยู่แล้วล่ะนะเรื่องเนี้ยอืม
ก็ เขาก็อาจจะหลอกได้ถ้าคนที่ไม่เคยดูมาก่อนไม่รู้มาก่อนเข้าไปแบบโอ้อาจจะเป็นหนัง stand alone มันไม่ใช่มันเป็นหนัง
อืม
เรียกว่าหนังภาคต่อได้เลยแหละแล้วก็ไม่ชัวร์ด้วยว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเอาไปลง ต่อในทีวีซีรีส์หรือเปล่ายังไม่ชัวร์
อ๋อ
ว่ากลัวแต่เคียวอันนี้มันถึงกับขั้นทำหนังที่ต่อจากซีซั่น2มาแล้วแม่งไม่ลงทีวีด้วยผมว่ามันกล้าว่ะ
อืมอืมอืม
เป็นไปได้อยู่อ่ะยังไงก็ถือว่าแฟนๆ แก้คิดถึงถ้าคิดถึง มากๆไปดูกันรับรองหายคิดถึงถ้าคิดว่ายังทนได้อยู่อันนี้ขอโทษแจมไปนะถ้าเกิดคือมันไม่ได้ดีขนาดว่าคุณต้องดูอ่ะ
ครับ
ต้องขอโทษคุณแจมไปด้วยผมก็ต้องพูดกันตรงๆอย่างนี้แหละถ้าเกิด ใครคิดถึงแบบเอ้ยไปดูในโรงสวยๆมีเสียงในโรงอลังการไปดูครับผมแต่ใครยังทนได้บอกโอ้ยเดี๋ยวรอ
อืม
มันไม่มีในเรื่องสำคัญอะไรนี่ดูรอดูทีวีซีรีส์ซีซั่น3ปีหน้าทีเดียวก็ไม่ผิด
อืมอืมอืม
ตามสบายแล้วกันแต่ว่าก็อยาก หนัง57นาทีเนาะ <laughs> อยากให้อุดหนุนกันแต่ใครชอบก็ไปดูครับผมใครแบบทนได้รอดูซีซั่นหน้าตามนั้น
ก็นะ เออไปดูเถอะมันคือ
ขอรับผม
คุณมันจะเหลือกี่โอกาสของเราวะที่แบบว่าหนัง Kyoto Animation จะฉายลงอ่ะถูกป่ะ
จริงจริง
ที่มันผ่านมามีฉายกี่เรื่องมีไวโอเลต
มีฮารุฮิป่ะ
มีฮารุฮิไวโอเลต เคอองก็ไม่ได้ฉายถูกป่ะเคอองออกแผ่นเลย
เคอองโอเคออกแผ่นเลยใช่โดนเจบิกซัด
ออกแผ่นเลย แล้วก็มีอะไรกัน
ต่อยไป
จูนี่เบียวไอ้จูนี่เบียว movie ได้ฉายแต่เป็นจูนี่ไอตัว movie ที่เป็นไอ้นั่นนะที่เป็นตัว
เออ
recap ได้ฉาย นะแต่ตัวที่เป็นไออะไรนะ ไอ Fly on Me นั่นรู้สึกลงสตรีมมิ่งเลยก็นะ
ใช่
เอาก็ว่ากันตามเนี้ยคุณเห็นไหมว่าเออฟรีฟรีได้ฉายเปล่าวะในไทย
ฟร
มีฉายเปล่าวะ
ีจำไม่ได้คุณว่าแจมเอามาฉาย นะคุ้นๆอยู่
อ๋อ คุ้นๆเนาะเออก็เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะแบบเอองานเกียวอันนี้ฉายลงมันก็ไม่ได้ดูกันบ่อยๆเนาะก็เออนะ ไปต้องไปก็นะควรจะไปได้ดูกันสักหน่อยอืม
ใช่ใช่ สวยสวยจริงแต่ไม่โอ้โหตาบรรยากาศ57นาทีนี่คือแบบไหนๆกูทำสั้นแล้วกูก็เอาให้แม่งสวยบรรยากาศดี ทำให้อ้าปากค้างไปเลยอารมณ์นั้นเลยบอล
เนาะ คุณทินบอกว่าอยากเห็นเกียวอันนี้ทำอนิเมะยูริบ้างไม่ก็แนวหญิงล้วนแบบเคอองเมดมังกร
เออ ดิสไง
อะไรนะ
ไอ้ดิสโตนั่นไงดิสโตเอาอิโทริอะที่มันเป็น spin-off อะนั่นยูริสุดๆไปเลย
อ๋ออันนั้น spin-off ก็ spin-off ของ Euphonium ถูกป่ะเออ
เออแต่นั่นถือเขาถือว่าเป็นนั่นเลยนะเป็นภาคคู่ขนานเลยนะ
โอเคโอเค
เออ
แต่
โอ้นั่นสุดยอดอะ
แต่เนี่ยโหวตกันเนี่ยคุณพวกคุณโหวตเมดมังกรกันนะพวกคุณต้องรู้จักเมดกับมังกรอยู่แล้วดินี่หนังยูริแบบ โจ่งแจ้งชัดเจนมากเลยนะเมดมังกรเนี่ยเออ
เมดมังกรเป็นอะไรที่ตลกมากอันนี้ตอนเรื่องคือเมดมังกรอะก่อนเคียววันนี้จะทำอะ
นะ
สันดานมันชั่วช้าออกมาจากผลงานมากเลยนะ
อ่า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 
คือคือถ้าเกิดใครตามผลงานของคุณเขียนคนนี้ไอ้คนเขียนเนี้ยสันดานหยาบ
อืม
ชั่วช้า อารมณ์สกุโมโมะแต่ไม่ถึงขั้นสกุโมโมะบอลเข้าใจ
อ่าอ่าใช่ใช่อ่าอ่าอ่าก็ใช่
เออแต่พอเคียวอันนี้มาทำรู้เลยว่าตอนพอเคียวอันนี้มาทำเป็นทีวีหลังทีวีไปเนี่ย
อืม
ความหยาบโลนก็ลดลงไป <laughs> ไปโหดในอีกทางแทนคือมันในภาพก็ยังโหดแต่ความชั่วช้าไม่โหดถึงขั้นแบบตอนแรกๆละ
เออ เออควรมุกแบบไอ้มุกสองแง่สองงามก็หายไปว่างั้นอืม
เออเออนั่นแหละน้อยลงไปมาความมัน
หายไปหรือลดลงไปเยอะเออไม่ใช่ว่าหายไปหรอกก็ยังมีมุกแบบมุกเซ็กซี่มุกทะลึ่งอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ว่ามันใสขึ้นนะเมดมังกรอนิเมะอืม
เออนั่นแหละแล้วทำให้อนิเมะทำอย่างนี้ก็คนเขียนก็ เลยเบาตามไปด้วยเบามือหน่อยแล้วก็ไปหยาบโลนกับผลงานอื่นแทน
นะ
ผลงานอื่นก็ยิ่งหยาบโลนหนักเข้าไปอีกโอ้โหมึงแม่งแบบ
อืม ก็มัน
สุดๆไปเลย
สไตล์เขาสไตล์เขา
นินทาเล็กน้อย
นะ โอเคอ่ะ
อ่ะ ก็คือนั่นแหละก็มาเชิญชวนให้ดูกันแล้วก็เดี๋ยวซีซั่น3อะไรยังไงได้คุยกันอีกไหมเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงครับผม
ได้ครับ